สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสเดินทางมาเยี่ยมเยือนสถานที่วัดลาดกระเบนนะครับ สำหรับวัดลาดกระเบนแห่งนี้ก็อยู่ที่ตำบลโพรงอากาศอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรา เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัด เพราะว่าสถานที่วัดแห่งนี้ยังมีความเจริญไม่มากมายนักนะครับ เรากำลังรอคอยท่านผู้มีจิตศรัทธาในพุทธศาสนานี้นะครับ ก็ขอเชิญนะครับเดินทางมาร่วมบุญกับทางวัดนะครับ เราขอเป็นสะพานบุญให้กับเพื่อนๆและท่านผู้ชมนะครับ อย่างน้อยๆคลิปนี้สาระดีๆมีประโยชน์อยู่ในคลิปนี้แล้วนะครับ อย่างน้อยๆที่เรานำเสนอและเผยแผ่ออกไปสู่สายตาเพื่อนๆและท่านผู้ชม หากวันหนึ่งท่านมีโอกาสก็เดินทางกันมาเลยนะครับ เรายินดีขอเป็นสะพานบุญให้กับเพื่อนๆและท่านผู้ชมนะครับ วัดลาดกระเบนแห่งนี้นะครับก็มีมานานพอสมควรเลยนะครับ เป็นวัดเก่าแก่อีกวัดหนึ่งของอำเภอบางน้ำเปรี้ยว ในจังหวัดฉะเชิงเทรานี้นะครับ เราก็อยากจะขอเชิญชวนท่านผู้ชม และเพื่อนๆท่านใดที่มีโอกาสนะครับ ก็มาร่วมทำบุญกับทางวัดได้ทุกวันเลยนะครับ หลักๆเลยนะครับ เราได้พูดคุยกับ พระคุณเจ้าในวัดนี้นะครับ ก็บอกว่าการทำบุญสังฆทานเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะครับ ก็ขอให้เป็นข้าวสารถุงนะครับ หรือว่าเป็นน้ำแพ็คๆนะครับ เพราะว่าทางวัดเนี่ย ก็มีแนวทางว่าถ้าข้าวของเนี่ยได้เยอะพอสมควรเนี่ยนะครับ ท่านก็จะนำไปแจกจ่ายให้กับผู้ยากไร้ต่อไปนะครับ มิฉะนั้นท่านใดที่นำสิ่งของมาทำบุญถวายสังฆทานแล้ว ท่านได้บุญสองต่อเลยนะครับ แล้วหลักๆสำคัญในตอนนี้หลังจากที่เราได้คุยกับ หลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อได้เล่าให้ฟังว่าทางวัดเนี่ยกำลังจะมีการก่อสร้างกุฏิหลังใหม่นะครับ แต่ยังต้องใช้ปัจจัยจำนวนมาก ท่านเลยสร้างท้าวเวสสุวรรณ เหล็กไหลนะครับ ท่านใดมีความสนใจต้องการเช่าบูชาก็มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์ติดต่อทางวัดไว้ให้สำหรับท่านที่มีจิตศรัทธาก็ติดต่อกับทางวัดด้วยตัวเองเลยนะครับ เราก็ขอเพียงแค่เป็นสะพานบุญให้นะครับ วันนี้ผมอาจารย์นัท มาอยู่ที่วัดลาดกระเบน โบสถ์สีขาวขาวทั้งหลังเลยนะครับ เราก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับ พี่ๆน้องๆที่มีจิตศรัทธาในพุทธศาสนานี้ก็มาร่วมบุญกันนะครับ วัดวารามแต่ละที่แต่ละที่นะครับ ที่จะมีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นได้ ก็ต้องอาศัยแรงศรัทธาจากพี่น้องสาธุชนคนใจบุญนะครับ ที่ช่วยกันบำรุง บำรุงวัดบำรุงพระศาสนานี่แหละครับรายการหลักๆสำคัญเลย เราคิดว่าช่วงนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาติดตามกันเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณก่อนนะครับ เสร็จแล้วต่อจากนั้นเราจะเข้าไป กราบขอพรกับองค์พระประธานที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับอ่ะช่วงนี้เราไปกันเลยนะครับ ครับสำหรับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณหน้าป้ายของวัดนะครับ วัดลาดกระเบนเกาะมะขามนะครับ บริเวณหน้าวัดตรงนี้ก็เป็นถนนวิ่งผ่านนะครับ อ่าแล้วก็มีทุ่งนาข้าวเขียวขจีสวยงามมากเลยครับเป็นธรรมชาติอย่างมากๆเลยบริเวณตรงนี้นะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าท้าวเวสสุวรรณนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในโบสถ์ไปน้อมสักการะบูชาขอพรกับพระพุทธองค์นะครับหรือว่าองค์พระประธานที่มีความศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าแต่ละวันก็จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางมาทำบุญถวายสังฆทานกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเข้าไปไหว้พระกันนะครับ บางคนก็มาบนบานศาลกล่าวมาขอกับเรื่องราวต่างๆทั้งหมดแล้วก็สำเร็จกันจริงๆอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้ เราติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับไปช่วงนี้เราเข้าไปไหว้พระกันเลยนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้ผมอาจารย์นัทก็พาท่านผู้ชมเข้ามาอยู่ที่ในโบสถ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับเพื่อนๆและท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้ ท่านสามารถตั้งจิตอธิษฐานขอพรผ่านในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ครับช่วงนี้เรามาตั้งจิตอธิษฐานขอพรกันสักครู่นะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เราตั้งจิตอธิษฐานขอพรกันเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับต่อจากนี้ไปนะครับ เพื่อนๆและท่านผู้ชมก็ ชมกันให้จบคลิปเลยนะครับตอนนี้เรามาอยู่ที่บริเวณด้านหน้า พระพุทธองค์นะครับหรือว่าหลวงพ่อพุทธชินราชนะครับประดิษฐานอยู่ที่บริเวณในโบสถ์แห่งนี้ซึ่งเป็นองค์พระประธานนะครับ ก็มีพระพุทธรูปปางมารวิชัยและปางสมาธินะครับบริเวณด้านซ้ายด้านขวาก็ เป็นลักษณะของพระโมคคัลลาพระสารีบุตรนะครับ มิฉะนั้นเพื่อนๆที่ชอบท่องเที่ยวไปตามวัดทำบุญตามวัดตามสถานที่ต่างๆนะครับ ทั้งทางไกลทางใกล้หากมีโอกาสก็ แวะเวียนนะครับ เข้ามาที่วัดลาดกระเบนแห่งนี้นะครับอยู่ที่ตำบลโพรงอากาศอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรา ในจังหวัดฉะเชิงเทรานี้ก็มีวัดมากมายเลยครับที่จะ ให้ท่านได้ไปเยี่ยมเยียนสถานที่ไปทำบุญไหว้พระกันนะครับ วันนี้เราก็มีโอกาสเดินทางมาที่วัดลาดกระเบนมาทำบุญไหว้พระรู้สึกว่าสบายใจนะครับ ปกติแล้วพวกเราก็จะชอบไปตามวัดกันนะครับไปไหว้พระทำบุญตามแต่ที่เวลาเราจะมีนะครับอ่ะเดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมชมภายนอกกันต่อไปเลยดีกว่านะครับอ่ะช่วงนี้เราไปกันเลยครับ บริเวณตรงนี้ก็เป็นกุฏิพระคุณเจ้านะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้า พระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะครับ โคตโมนะโมพุทธายะ ครับสำหรับช่วงนี้มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งผมอาจารย์นัทก็จะขออำลาพาจากไปก่อนนะครับ สำหรับเพื่อนๆและท่านผู้ชมที่ติดตามมาโดยตลอดเราก็ขอขอบคุณนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ วันนี้ผมอาจารย์นัทก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาเยี่ยมเยียนสถานที่ของวัดลาดกระเบนแห่งนี้นะครับ มาทำบุญไหว้พระนะครับ พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมเยี่ยมชมบริเวณสถานที่มาจนครบเวลาแล้ว เดี๋ยวอีกสักครู่เราก็จะอำลาพาจากกันไปนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะย้อนรอยถอยหลังกลับมาที่นี่สำหรับเพื่อนๆและท่านผู้ชมท่านใดที่มีปัญหาในชีวิตนะครับแก้ปัญหาในชีวิตไม่ตกชีวิตตกต่ำทำมาหากินไม่ขึ้นดวงชะตาไม่ดี ท่านมีความสนใจติดตามพวกเรามาที่วัดลาดกระเบนแห่งนี้ขอให้ท่านมาพบกับหลวงพ่อท่านเจ้าวาดมาพูดคุยนะครับและมาเล่าเรื่องราวของท่าน เดี๋ยวหลวงพ่อท่านเจ้าวาดท่านจะมีวิธีการแนะนำให้กับท่านเองนะครับอ่ะช่วงนี้เราคิดว่า เราจะอำลาพาจากกันตรงนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีมีความสุขร่ำรวยเงินทองไม่เจ็บไม่จนครับสำหรับคลิปนี้ผมอาจารย์นัทขอลาไปก่อนสวัสดีครับ